นี่ก็กำลังขึ้นของนะพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้ไปนะครับ สองจังหวัดนะครับ สามเครื่องนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังขนของขึ้นรถอยู่นะครับ ครับ ออกเดินทางคืนนี้นะครับ 3 ทุ่มนะพี่น้องนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ผู้ใดสั่งของกับเฮานะครับ ไปแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม นี่ครับ กำลังขนขึ้น อันนี้สามคันนะครับ มีฟอร์ดนะครับ ฟอร์ดสองคันนะครับ แล้วก็ 36 แรงอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมกำลังเตรียมนะครับ ขึ้นของนะครับ แล้วก็ผ้าเขียวเพิ่นก็สั่งอยู่นะครับ เจ้าละ 10 ผืนนะครับพี่น้องเด้อ เพลาขึ้นไปลุงชิน เพลา พวกเพลาพวกอะไร ต่อกระบอกก็ขึ้นไป กระบอก หัวจระบีใส่เบิดแล้วตัวนะครับ เพจ เพจขาฟอร์ดขึ้นไป นั่นแหละ เอาไปข้างหน้าก็ได้ ถ้ามันบ่มี เพลาขึ้นสามอันหรือยังลุงชิน เนี่ยเสียบครับ บิดบ่ นี่แหละครับ ลุงชินเอา มันสิเขย่าเด้ นะครับ กำลังทำการนะครับ ขึ้นของอยู่เลย เออ ละเอาเพจสี่ตัวแม่นเด้อ เออ เอาไปสามบ่ หูใหญ่จักตัว
สองครับ
เออ ใหญ่สองอะ หน่อยหนึ่ง เออ โอเค โอเค นะครับ เตรียมของขึ้นออกเดินทางคืนนี้นะครับ นะครับ บรรยากาศขึ้นของนะครับ หรือเอารถตู้ไปเลยนะครับ เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าฝนนะครับ เด้อ หน้าฝนเฮาก็ต้องเครื่องไม้เครื่องมือเฮาก็ต้องนะครับ ย่านมันเปียกฝนนะพี่น้อง นี่ครับ ลักษณะการไปของเฮาจะเป็นแบบนี้นะครับเด้อ นี่ก็ทีมงานเฮานะครับ เฮ็ดงานจนบ่ได้เซาจักเทื่อครับ เพื่อนะครับ ลูกค้าหรือว่า FC เฮานะครับ FC เฮามั่นใจได้เลยครับ เฮาไปล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เฮาไปนะครับ พวกผานก็มีนะครับเด้อ พวกผาน ผานขูดมันนะครับ เครื่องตัดลำมันเฮาก็มีนะครับนี่นะครับ เครื่องตัดลำมัน แต่ว่าบ่ทันได้ว่างนะครับ เฮ็ดเครื่องพวกผานก็ต้องสั่งล่วงหน้านะครับเด้อ พวกผาน ผานขูดมันนะครับ ตั้งจุกู้จิกี้อย่างดีนะครับ ตัวนี้ พวกผาน พวกเครื่องตัดลำมันนะครับ ต่างๆนะครับเด้อ นี่แหละ เขากำลังขึ้นของครับ อันนี้ตัดตรงลุงชินบ่เป็นหยังดอกนะครับ ตัดลำมันนะครับ เครื่องตัดลำมันนะครับ ที่ว่าเขาติดหน้ารถไถแล้วพี่น้องเด้อนะครับ มันสิหมุนติ้ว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 ไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อย่างดีนะครับ เลือกสีตามใจชอบ ผานด้วยกันนะครับเด้อ ผานขุดหัวมันนะครับ มีใบใหญ่เบอร์ 24 นะครับ เป็นเหล็กนะครับ เหล็กประกบนะครับ ตัวนี้สามารถเลื่อนได้นะครับเด้อ เลื่อนสุด เลื่อนสุดมาอยู่ซ้าย ลอดซ้ายสุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ขามันจะอยู่ตรงร่องพอดีนะครับ มันสิบ่ได้ปรับยากนะครับ ตัวนี้ก็นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ ตัวนี้ก็คือกันนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ครับ นี่ ตัวนี้แข็งๆกันไปเลยนะครับ กำลังเตรียมของขึ้นรถเลยครับเด้อ ตัวนี้นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันที่พุ่นละครับ ปลายทางนะครับ บ่รู้ว่าสิไปจังหวัดใดเด้อพี่น้อง ค่อยติดตามเบิ่งนะครับ ตัวนี้ ปลายทางนะครับ หลาย ประมาณสองจังหวัดนี่พี่น้อง ที่เฮาไปนะครับ อันนี้ก็สามคันนะครับ มีฟอร์ด 6,600 แล้วก็ฟอร์ด 5,000 นะครับ ที่เฮาจะเอาขึ้นไปติดแล้วก็คูโบต้า L 3608 นะครับเด้อ ที่เฮาสิไปนะครับ อันนั้นพี่น้อง เดี๋ยวเราไปติดตามกันอยู่พุ่นเลยนะครับผม หม่องเฮ็ดหน้าเฮ็ดงานเลยครับ มื้ออื่นเป็นฟอร์ดคันแรกนะครับเด้อ ออกเดินทาง 3 ทุ่มนะครับผม นะครับ ทีมงานเฮานะครับ มาตรฐานนะครับ สั่งของรวดเร็วทันใจนะครับ ปีนี้นะครับ เดือนนี้นะครับ เฮ็ดไปแล้วนี่ครับ รวมเบิดนี่ 23 24 คันนะครับผม ภายในเดือน บ่ทันได้ถึงเดือนนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันออกพรรษาพอดีนะครับผม มื้อนี้มื้อแลงเขาเจ้าก็จะไปเวียนเทียนนะครับ เฮ็ดไปแล้ว มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ เดี๋ยวดูวันที่ก่อนครับ วันที่ 21 ตุลานะครับเด้อ 2564 นะครับ เฮ็ดเสร็จไปแล้วนะครับ 24 คันนะครับผม แล้วก็เหลืออีกประมาณ 10 คันกว่านะครับ ภายในเดือนนี้เราต้องส่งงานก่อนสิ้นเดือนนะครับผมพี่น้อง ประมาณ 30 กว่าคันได้นะครับ ต่อเดือนนี้นะครับ แล้วก็ออเดอร์เดือนหน้าก็มาแล้วนะครับ ประมาณหกคันหรือเจ็ดคันนะครับ ของเดือนหน้า มีต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนนะครับเด้อ ทางกำแพงเพชรก็ห้าคันแล้วนะครับ เฉพาะหลังวันที่ 10 ขึ้นไปนะครับ คือทางกำแพงเพชรเขาจะขึ้นไปเลยนะครับผม ห้าคันรวดเลยนะครับ เอาเสียรถไปสองคันนะครับ นี่แหละ ให้พี่น้องได้เห็นเลยนะครับ มั่นใจในทีมงานเขาว่าเขาไปแท้แน่นอน 100% นะครับผม นะครับ ทีมงานเขานะครับ คือออเดอร์เดือนนี้ 30 กว่าคัน คือสิส่งงานภายในเดือนนี้ 30 กว่าคันแน่นอนนะครับ ก่อนสิ้นเดือนนะพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็เดือนหน้า ออเดอร์เดือนหน้าก็มีเข้ามาแล้วนะครับ หลายคันเติบแล้วนะครับ เอาหกคันแล้วนะครับผมพี่น้อง เราไปติดตามกันนะครับ หน้างานเลยนะครับ พี่น้องไปกันนะครับ มาถึงบ้านลูกค้าได้พี่น้องเด้อครับ หลังจากเมื่อวานเฮาครับ ขนของขึ้นรถนะครับ ช่วงแลงๆนะครับเด้อ ตอนนี้เฮาก็มาถึงประมาณ 1 โมงเช้านะครับผม นี่ไกลเติบนะครับ นี่ก็เป็นฟอร์ดรุ่นพุ้นนะครับ เก่าเติบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้นะครับ บ่มีฮอดเบอร์ จักเบอร์ใดบุ น่าจะเป็น 5500 นะครับตัวนี้ เฮาก็ติทำตามนะครับ ติดตั้งนะครับ เครื่องยกมันมาสามคันนะครับ เริ่มมื้อนี้ นี่ครับ อยู่ในโคกในป่าเลยนะครับ บรรยากาศสดชื่นมากนะครับ นี่ นี่นะครับ อยู่ท่ามกลางป่าไม้เลยนะครับ นะครับ เป็นฟอร์ดนะครับเด้อ ก็พอดีแหละครับพี่น้อง ใช้เวลาประมาณ น่าจะประมาณ 3 ชั่วโมงได้นะครับ 4 โมง 4 โมงก็เสร็จแล้ว <coughs> น่าจะ 4 โมงเช้านะครับ ตัวนี้ มาถึงแต่เช้า รถเรามีหลายคันนะครับเด้อ บรรยากาศ พี่ครับ บ้านเพิ่นอยู่กลางสวนป่าไม้เลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ขนของลงก่อนนะครับนะ ฟอร์ดนะครับ ฟอร์ดยังอันนั้นนี่ 6,600 เลย หรือ 5,000 ฟอร์ด 5,000
ฝามัน 6,600
6,600 นี่ครับ
ฝาเป็น 6,600 แต่ตัวเป็น 5,000
ครับ นั่นแหละ เดี๋ยวขนของลงพี่น้อง ป่ามันก็หลายนะครับ หลายทางนะพี่น้องเด้อ ตัวนี้ ถึงแต่เช้านะครับ แล้วก็สิไปต่ออีกสองคันนะครับ คอยแต่ติดตามเบิ่งนะครับ มื้อนี้ ปุ้น 36 แรงก็มีนะครับนี่ เดี๋ยวห่วงลงก่อนครับมันหนักเติบนะครับเด้อ เป็นตันนะครับเขาแก่มารถตู้แก่เป็นตันเลยนะครับ ตัวนี้ นี่แหละพาพี่น้องเขาเก็บบรรยากาศเบิ่ง นะครับ หลังจากเขาเฮ็ดมาประมาณ2 ชั่วโมงน้อยๆนะพี่น้องเด้อ กะ เรียบร้อยนะครับผมกำลังสินะครับ ประกอบนะครับผม นี่ก็ฟอร์ดนะครับเด้อฟอร์ด5,000เสร็จแล้วก็สิไป ฟอร์ดคันที่2ต่อเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ ก็น่าจะ เสร็จกะส่วนมากกะคำย้อนเดินทางนะพี่น้องเด้อนะครับ ใส่ชั่วโมง ยากแน่ก็2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมงนะครับ ถ้าบ่ยากแน่ก็ชั่วโมงกว่านะครับหรือ2 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ สีสันสวยงามนะครับตัวนี้ นี่แหละ คือเก่าเลยพี่น้อง fc ได้เบิ่งไว้นะครับพี่น้อง ก็ ประมาณนี้นะครับก็คือแตกต่างเฉพาะอันนี้ครับเพิ่มลายขึ้นมาให้หน่อยหนึ่งครับเด้อ ตัวนี้นะครับเพิ่มความรอขึ้นมาให้ หน่อยหนึ่งครับตัวนี้ นี่แหละ มันก็เป็นสติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับ เบอร์โทรเขาก็มีนะครับนี่ เบอร์โทรเขานะครับตามนี้ YouTube ก็มีนะครับเด้อ นี่แหละฟอร์ด ก็ยกได้เหลือๆอยู่แล้วครับ200โลหรือว่า100กว่าโล แต่ยกหลากหลายมันก็บ่ดีนะพี่น้องเนาะเพราะว่าราคากับอุปกรณ์มันก็ตามราคาตามของนะพี่น้องเด้อ ก็200โล200กว่าโลได้อยู่แล้วนะครับ ตามเฮาสิยกมันนี่ได้สบายเลยนะครับพี่น้องอันนี้เป็นชุดอัตโนมัตินะครับรุ่น6หูนะครับรุ่นใหม่นะครับ ของเฮานะครับผมนี่แหละ เฮ็ดให้สวยๆไปเลยรถเก่าๆแต่เฮ็ดใหม่ รถก็ใหม่ขึ้นไปนะครับนี่ติดตั้งฮอดหน้าบ้านลูกค้าบ่ต้องเอารถ มานะครับผมเดี๋ยวไปติดต่อไปติดตั้ง คันต่อไปกันเลยนะครับผมมาฮอดคันที่2นะครับเด้อพี่น้องนะครับเป็น L3608 นะครับตัวนี้นะครับ คันที่2นะครับ ตัวนี้ติดบ่ลุงชินขาบ่น่าจะติดนะบ่น่าจะติดดอกมันกว้างอยู่ บ่ต้องออกดอก บ่ต้องออก บ่ติดบ่ติดกว้างอยู่ เงือกแล้วเงือกอยู่นั่นล่ะ นี่ครับคันที่2ของมื้อนี้นะครับเด้อ นี่ ของ36เราก็ย้อนกลับไปอีกนะครับ ติด3คันนะครับมื้อนี้ เพิ่นบ่ได้สั่งผ้า สั่งบ่บุนี่น่าได้สั่งผ้าบ่ครับ บ่ได้สั่งบ่ได้สั่งเพิ่นอาจจะมีตัวอย่างอยู่ก็ได้ นี่นะครับ36จักปีแล้วบ่ครับนี่
6-7 ปีเกือบ 10 ปีแล้วบ่
ครับนั่นแหละ เกือบ10 ปีนะครับ พอจะติดเครื่องยกมันเข้าไปมันสิไหม้ทันทีนะครับได้รถ <laughs> คือจังรถไกลกันว่าหั่นนี่แหละมันสิไหม้เลยล่ะ
แอร์ก็ไปติดปอดบ่ติ
ฟอร์ดครับฟอร์ด 5,000รุ่นดึกดำบรรพ์พุ่นเนาะว่าหั่นนะคันแรกว่าหั่นนะ
ปอดบ่มีการดันไปติดกันนะ
มีอยู่ครับ ครับแต่ว่าอีกรุ่นที่ว่าเฮ็ดมาตอนตะกี้น่ะบ่มีคานฮอดคานดัน เฮ็ดให้เพิ่นเพิ่นเอากระบอกไม้มื้อนั้น นะครับพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ ฝนแห้ง เบิ่งพี่น้องเฮ็ดงานไปพร้อมนะครับฝนก็ตกบักแห้งนะครับเบิ่งเอารถพุ่นนะ อันนี้มันคอยนะครับมันคอยเราเด้นี่น้ำ นี่ครับ อันนี้คือน้ำผ้าบ้านเพิ่นนะครับเด้อนี่ เบิ่งเอาครับ พุ่นนะ น้ำไหลแตกบึ้มๆเลยนะครับ คันที่สองก็ใส่ชั่วโมงไปเวลาไปชั่วโมงกว่านะครับเด้อใกล้ที่เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ เหลือแต่เก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับ L3608 คันที่สองของมื้อนี้นะครับ นี่เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่าง เหล็กล้างน้ำครับแข็งๆเลยนะครับตัวนี้ งานเชื่อมทั้งคันนะครับบ่เป็นเหล็กกองนะครับด้วยถ้าเหล็กกองตัดเอาเลยนะครับ อันนี้เป็นงานเชื่อมทั้งคันนะครับพี่น้องเบิ่งสังเกตได้นะครับ นี่ ใส่ลวด4มิลนะครับด้วยในการเชื่อมบ่แม่น 2.6 หรือว่า 3.2 นะครับ อันนี้เป็นลวด4มิลเลยนะครับที่เขาเสียม นะครับมันได้กินหนาใหญ่นะครับกินเหล็กร่องใหญ่กว่าเก่านะครับ เพิ่มความสวยงามมาให้ด้วยนะครับนี่ พร้อม กำลังใส่หูนะครับ control ไม้นะครับเด้อตัวนี้ control ไม้กับบอกไม้เบิด ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ของตัวรถทุกอย่างยังคงที่นะครับตัวนี้ ติดสติกเกอร์เพิ่มความสวยนะครับแล้วก็สะท้อนแสงให้พร้อม ยามคืนนะครับเดี๋ยวเวลาเราขี่รถขี่ลายามคืนก็ได้สะท้อนแสงพร้อมนะครับตัวนี้นะครับ อยู่มีอยู่8หม่องนะครับเด้อ ประมาณเกือบ2 เมตรได้นะครับ ประมาณ2 เมตรแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ ละเดี๋ยวไปพอกันญี่ปุ่นอีกนะครับเด้อคันที่3ต่อเลยนะครับ ชิ้น เก็บสีสวยๆ
เอาสปริงให้ด้วย
มาคันที่3ต่อเลยพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับ ครับสองเพลาเลยนะครับบอกบิ๊กเลยนะครับตัวนี้นะครับ เพิ่งมาถึงวัง4 โมงกว่านะครับเด้อตัวนี้กำลังทำการนะครับ ติดตั้งนะพี่น้องเด้อ นะครับคันที่3ของมื้อนี้นะครับเด้อตัวนี้นะครับ สวยงามมากนะครับบักสองเพลานะครับมื้อนี้หลังจากเขาเฮ็ดมานะครับประมาณ2 ชั่วโมงกว่านะพี่น้องเด้อก็มืดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไต่ไฟเฮ็ดแล้วนะครับตัวนี้ เป็นรถรุ่นใหญ่นะครับเด้อตัวนี้ ครับสวยงามนะครับติดแล้วรอเลยนะครับตัวนี้ เป็นกระบอกเดิมนะครับเด้อกระบอกสั่นนิดจักน้อยนะครับ นี่ครับ คือเก่าละ ลูกทรงสวยงามนะครับพี่น้อง สติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับ สีฟ้านะครับสวยงาม นะครับ อีกบ่โดนก็เสร็จแล้วนะพี่น้อง ต่อส่งต่อสายเรียบร้อยเบิดแล้วนะครับ ตามคันลวดนะครับ ใส่แบตเลยบัดทีนี้ครับ เรียบร้อยนะครับพี่น้อง บัดทีนี้ใส่แบตนะครับ เตรียมทดลองนะครับ ตัวนี้นะครับ สองเพลานะครับ แล้วตัวนี้สองเพลานะครับ เหล็กรางน้ำเหมือนเดิม เฮ็ดมืดแหน่จักหน่อยนะครับเด้อ เพราะว่ามันกะมาฮอดค่ำๆ นะครับ อาจสิใช้เวลาแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันกะแก้นั่นแก้นี่นะครับ แก้พุ้นละ หลังคาก็ได้แก้นะครับ แก้ทุกอย่างนะครับ อันนี้ติดล้อ หม้อแบตติดล้อ เขาก็แก้หม้อแบตติดล้อนะครับ ดีอยู่บ่ได้แก้กองนะครับ กับท่อนะครับเด้อ พอดีมันสั่นพอดีนะครับ อันนี้เขาก็แก้เบิ่งบวกเบิ่งลบนี่เด้อ นั่นแหละ ขอเอาก็ได้ดอก บ่ติดแท้บัดทีนี้ นั่นแหละ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ใส่หม้อแบตแรปลายให้คือเก่านะครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับ แรปลายรุ่นใหม่นะครับ นี่ ใส่เหล็กแรปลายให้พร้อม ปลดแบบอัตโนมัตินะครับเด้อตัวนี้ ครับ สะท้อนแสงสวยงามนะครับผม นี่พี่น้องครับ ดึงตัวนี้เลยนะครับเด้อ นี่ เป็นสายดึงดำนะครับเด้อตัวนี้ กว่าสิฮอดบ้านพี่น้อง มาที่นี่เบิ่นตี 1 พุ่นบ่ โดนเติบนะครับ แต่ว่าก็มาหลายคันนะครับ เขตนี้นะครับ หลายคันเติบแล้ว แล้วก็คงสิได้มาเรื่อยๆ แหละครับผม เอามานะครับ สร้างผลงานไว้นะครับผม หลายบ้านหลายอำเภอแฮงนะครับ บางหมู่บ้านนะครับ สี่ห้าคันแล้วนะครับ แล้วปีหน้าปีฮื้อก็คาดว่าก็คงสิได้มาเรื่อยๆ นะครับ มาทุกๆ รอบทุกๆ เดือนนะพี่น้องเด้อนะครับ นี่ของเฮานะครับ ผลงานเป็นประจักษ์นะครับ แล้วก็มาเรื่อยๆ นะครับ มีผลงานมาสร้างผลงานไว้ เฮาก็ได้มาเรื่อยๆ นะครับ แทบทุกเดือนนะครับเด้อ แต่ละพื้นที่นะครับ แต่ละหม่องนะครับ แต่ละหมู่บ้าน แทบทุกเดือนนะครับผม เพิ่นเห็นผลงานเฮานะครับ ทำได้ออกมาดี สวยงาม ใช้งานดีนะครับผม นั่นแหละพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับโคราชกันแล้วนะครับผม